เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปดินเนอร์แบบสุดหรูกันค่ะทุกคนค่ะพร้อมกับรถเปิดประทุนของเรานะคะดีๆนะคะ
เฮ้ยเบรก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 
เบรกค่ะเบรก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 ค่ะเอาเอาตีนเอาตีนถีบไว้ค่ะที่รัก
โอโอเค ดีนะมันดับให้
อุ้ยโต๊ะดินเนอร์ของเราเหรอคะที่รัก
ตรงนี้เลยครับ
ว้ายพิเศษมาก
มามามาเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ลงยังไงที่รัก
อ่าต้องค่อยๆหย่างหน่อยนะ
อุ้มอุ้มเลย
โอ้ยอุ้มเลยบ่
แมน
โอ้ยจะเป็นหยากก่อยเถอะเนาะ
ก็คือถล่มถล่ม
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงยางดีกว่ามึงยางดีกว่า ไปไป
เจ็บกกดากเลยอ่ะนั่งยังไง
นี่แหละโต๊ะดินเนอร์เฮ้านั่งนั่งเลยนั่งเลย
นั่งหันหน้าไปทางไหน
เอาเอานั่นแหละนั่งหันหลังมาทางบุญเหรอหันหน้ามานี่เออ
โอ้ย Amazing มากอ่ะ
Amazing เลยนี่เห็นไหม
โอ้ ย
อีตาเวงกำลังตกเลย
แค่สิไม่หักใช่ไหม
บ่หักเอาน้องนั่งเบิ่งก่อนโอเค
ที่นี่คือคันคายรีสอร์ทอ๋อ
อ่าใช่นี่บริเวณคันคารีสอร์ทที่เราเคยมาเดี๋ยวจะให้เชฟมาเสิร์ฟอาหาร
อ๋อ อ๋อโอเคมีเชฟด้วยโอเค
โอเคใช่เดี๋ยวให้เชฟมาเสิร์ฟอาหารเดี๋ยวรอสักครู่นะโอเค
ได้ อุ๊ยมีเนคไทด้วยเหรอคะเชฟโอ้เป็นเชฟมานานหรือยังคะ
โอ้มันก็ต้อง โอ้ประมาณร้อยห้าสิบปีแล้ว
เชฟเป็นเชฟมาร้อยห้าสิบปีโอ้โห
ตัวนี้คือแกงเห็ดเผาะ
เห็ดเพาะ
เห็ดเพาะ
เห็ดเผาะ
เพาะอะไรอ่ะเอามาจากไหนคะเชฟ
เอามาจากภูไซดอน
โพไซดอน
โพลีดอน
โพไซดอนหรือโพลีดอนคะเชฟโพลีดอนไม่
โพลีดอน
อันนี้ปลอดปลอดสารพิษ
ว่า
อ๋อปลอดสารพิษนึกว่ามีโพลีดอนด้วยค่ะเชฟ
อัน ไหนไหน แกงเห็ดเพาะ
แกงตั้งแต่วันไหนคะเชฟ
โอ้เพิ่งแกงมาสดๆเลย
อ๋อนึก
ว่า
ร้อนๆเลยครับ
ว่าแกงเมื่อวาน เคล็ดลับความอร่อยของเชฟคืออะไรคะในการรังสรรค์เมนูเห็ดเผาะ
โอ้
ใส่ผงชูรส
บัวได้ทอง
ไม่มาเลย เตรียมมาเลย
เชฟบอกว่าโหเพราะว่าไม่ได้เห็ด
เซฟเสียม
กว่าจะเป็นเห็ดเผาะนี่ใช้เวลานานไหมคะเชฟกว่าจะได้เห็ดเผาะตัวนี้มา
โอ้ประมาณสาม สามสี่ปี
มันมันเน่าหรอบอเชฟ มันเห็ดเผาะมันเน่าหรอบอ
เรา เราแช่ไว้ได้
อ๋อเชฟมีเมนูอื่นอีกไหม
อ๋อแช่ช่องฟิต
มีมี
มันมีอีกเหรอ
เมนูนี้เป็นไฮไลท์ของงานเลยครับ
อุ้ย
เมนูอะไรคะเชฟ
อุ้ย ไฮไลท์ไฮไลท์
ป๊อไฮไลท์
มันคืออะไรเชฟ
มันคืออะไรคะเชฟ
เราจะเปิดให้ดู
อย่าบอกนะว่าเชฟก็ไม่รู้
จะเปิดให้ดู เดี๋ยวเดี๋ยวเชฟจะเปิดให้ดูมันคืออะไรเชฟ
มันคือลูกออสครับ
โอ้
ห่อหมกฮ
ห่อหมกฮวก
วก
ห่อหมกฮวกค่ะ
ปาด
โอ้ ยเอาไปฝากป้าได้ไหมคะ
ป้าไปหน้าไปหนาหัวเก็บแบกมันสีปัน
ห่อหมกฮวกค่ะเมนูไฮไลท์ของเชฟ
อุ้ยขอดูหน่อยขอดูหน่อยโอ้
นี่ค่ะ
ยห่อหมกฮวกใครชอบกินบ้างกดบวกหนึ่ง
ทุกคนเมนูโปรดของใครคะคอมเมนต์มาหน่อยค่ะห่อหมกฮวก
อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเดินไปหน้าหัว
ป้าป้ามากินห่อหมกฮวกอันนี้เชฟไปเอามาจากไหนคะฮวกค่ะ
ไปมันมันอยู่บริเวณไหนฮวก
มันอยู่บริเวณไหนคะ
มันอยู่ใน อ่างใหญ่ๆครับ
บ่อ่างใหญ่ๆ
อ๋ออ่างที่เชฟไปแช่ใช่ไหมคะ
ใช่โพไซดอนไหม
ใช่โพไซดอนไหมเชฟ
ประมาณนั้นแหละ ข้าวสวยมาแล้วครับ
ข้าวสวยร้อนๆ
ร้อนๆมาแล้ว
อุ้ย
ฟาด
คือบ่หอนคือเย็นอยู่เลยนะเชฟ มันไม่ร้อนแล้วนะเชฟมันเย็นแล้วค่ะ
ควันควันห่วยๆเลย
ควันตรงไหนคะเชฟควันทิพย์เหรอคะเชฟอะไรคะเชฟ
ผ้ากันเปื้อนหน่อยครับ
อ๋อเชฟเชฟใส่เองนี่โคตรพีค
เอา ใส่เลยใส่เลย เอาโอ้ก็กินเขาโอ้พี่ผากันเพื่อน
มีผ้ากันเปื้อนด้วย
อ๋อ
คืออันมันเลอะมาแล้วคือเชฟใส่แล้ว มันเปื้อน ผ่านการใช้งานมาหรือยังคะเชฟ
โอ้ยซักอย่างดีเลยครับ
บ่
อ๋อซักอย่างนี้เลยใช่ไหมคะเชฟ
เออเป็นไงที่รักชอบไหมดินเนอร์มื้อนี้
อ๋อชอบมากเลยค่ะที่รักมันพิเศษมาก มันว้าวมัน Amazing มากเลย
นี่ครับ
ดินเนอร์ของเรา
ดินเนอร์ของเราวันนี้มามาที่รัก
ขึ้นดีๆนะคะเชฟไอ้
มา
ที่รักคะเตียงมันจะหักนะ
ตอนแรกเป็นดินเนอร์ครับหลังๆเป็นข้าวแรงอ่ะเป็นข้าวแรงโอ้ยอ้าวนี่นี่ที่รักโอ้ยมาสิป้อนให้
ว้าวหมกม่วง
นี่นี่เดี๋ยวสิป้อนที่รักอือหือ
อืมแซ่บแม่ง
เป็นยังไงดินเนอร์ของเราโอ้ยเกดเห็ดเพาะเห็ดเพาะ
โอ้ย เพราะอะไร
เพราะว่ารักเธอ
เอ้ย
<laughs> อือหืออุ้ย
อืมมันแตกในปากเลยที่รัก
ดังกรุบกรุบเลยอ่ะ เฮ้ย
ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะทุกคนลองพาแฟนมาดินเนอร์แล้วก็นั่งรถเปิดประทุนแบบเราได้นะคะทุกคนมันพิเศษมาก
แต่แนะนำนะอย่าใส่สูทอย่างผมนะมันโคตรร้อน
ไม่ต้องใส่วิกก็ได้นะคะมันก็ร้อนเหมือนกัน
<laughs> วันนี้วันนี้วันนี้ทำไมปากสวยจังที่รัก
โอ้ยที่รักค่ะเพราะว่า น้องใช้ลิปฟินเวอร์ค่ะที่รักค่ะนี่นะคะลิปฟินเวอร์นะคะเป็นแบรนด์ของน้องดาวเองนะคะเดี๋ยวทาให้ดูนะจ๊ะที่รักดูด้วยนะว่าสวยไหม
โอ้ อ่า นี่
เป็นไงคะที่รักสวยไหมคะ
ใครว่าสวยกดบวกหนึ่งมาให้นางหน่อย
ใครว่าสวยกดบวกหนึ่งมาเลยนะคะส่วนใครอยากได้พิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์หรือจิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะคะ
อ่า อ่า
ดินเนอร์พิเศษพร้อมกับลิปสวยๆสวยๆค่ะทุกคนค่ะหนึ่งแท่งหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะตอนนี้มีโปรโมชั่นสั่งซื้อในไทยสองแท่งส่งฟรีค่ะคนลาวดูอยู่นะคะอยากได้ลิปฟินเวอร์พิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์เป็นภาษาลาวได้เลยแล้วก็คนกัมพูชามีตัวแทนแล้วนะคะพิมพ์คำว่าสนใจหรือนั่นก็ทักแชทได้เลย
เออ ส่งฟรี อันอันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สิกินข้าวข้าจะขายของ
ก็มาขายลิปเลยเนาะ
เดี๋ยว แป๊บนึงกินข้าวก่อนทีรักโอเควันนี้
คืออะไรอ่ะ
ก้อยไข่มดแดง
อุ้ยเมนูชั้นสูงเลยเหรอ
เออใช่ใช่เอาเอาลองซิมเบิงลองซิมเบิงเอาเอาลองเบิง
ขอซิมดูก่อนนะ
ก้อยไข่มดแดง อือหือแตกโป๊ะวะ
อืม
เป็นยังไงรสชาติ
คือเต็มนะ
เข้ม เชฟ
เชฟน้ำปลาหัวบ่เชฟ
เชฟแม่โตเฮ็ด
บอก กินกับผักอะไรเนี่ย
บ่หูคือกัน โอ้เป็นยังไงเมนูนี่
อืม เลิศมาก
เลิศ
ก็ไข่มดแดง
แต่เค็มไปหน่อยเหรอ
แต่เค็มไปหน่อยน่าจะโรคไตแล้วก็กินหมดถ้วยเนี่ยแต่ว่ามันแซ่บไข่แตกในปากเลย
เออ เออ ที่รัก
ฮะ
เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิพาไปกินหมูกระทะแบบพิเศษ
พิเศษจังใด
เอ้ย
อุ้ยเมนูโปรดเมนูโปรดเลยหมูกระทะยุใส่ละหมูกระทะ
มามาตามเฮามาที่รัก
กินยุใส่นี่
มามามาหมูกระทะของเราอยู่ตรงนี้
ก็นั่งนั่งในรถหรูแต่เราหมูกระทะ